สวัสดีเช้าวันพายุเพิ่งผ่านค่ะ เมื่อเช้านี้ประมาณตีสี่นะคะ พายุ ฤดูร้อนนะคะ กระหน่ำบึงกาฬนะ ออกมานี่ข้าวของกระจัดกระจายเลยค่ะ ทั้งกิ่งไม้ต้นบอน แต่ว่ามุมนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ มันอยู่ข้างบ้าน แต่มุมอีกมุมหนึ่งนะคะ กระถางกิ่งระเนระนาดเลยค่ะ ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าจะเป็นผีเสื้อสมุทรนะคะ ใบใหญ่สุดต้นนี้ก็คือ จะเป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่จะมีสองกระถาง ยังไม่ได้รื้อดูหัวนะคะ ว่านางใหญ่แค่ไหน อันนี้เป็นใบชุดใหม่นะคะ ชุดเก่าทิ้งใบหมดแล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นต้นลูกนะคะ ต้นลูกนี่ขายอยู่นะคะ โตแล้ว อายุประมาณสามเดือนสี่เดือนได้ เพราะว่า พี่บัวผ่าก่อนหน้าประมาณก่อนหนาวนะคะ ประมาณหน้าหนาวแหละพูดง่ายๆจำไม่ได้ว่าตุลาหรือพฤศจิกายนนะคะ มันก็โตเร็วมาก คือผ่าใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะคะ มันก็งอกแล้วนะคะ เพราะว่าเราผ่าใหญ่เนาะ เราไม่ได้ผ่าชิ้นจิ๋ว กลัวมันไม่งอกนะตอนแรกนะ ไม่ คือบอนสีมันราคาแพง พันธุ์นี้มันแพงมากนะคะ ถ้าเราจะผ่าหัวเล็กๆ เราก็เสี่ยงเนาะ มันจะได้ เยอะก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ขึ้น เราก็จะเสียหัวไปไปฟรีๆนะคะ ก็เลยผ่าประมาณ เดี๋ยวเอาให้ดูตัวนี้เพิ่งรื้อออกมานะคะ เนี่ยใหญ่มากนะคะ จะผ่าชิ้นเท่า ปลายนิ้วก้อยเลยนะคะ เนี่ย ปลายนิ้วโป้เลยนะคะเอาเทียบดูกับนิ้วหัวแม่มือนะคะ เนี่ย คือผ่าใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ แต่ว่าความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่มันเพิ่งอายุสามเดือนกว่าเองนะคะ นางลงหัวแล้วเนี่ยเห็นไหม ถัดจากชิ้นผ่าเนี่ยจะเป็นหัวแล้วก็มีเขี้ยวนะคะ เขี้ยวก็เตรียมตัวจะงอกเป็นต้นใหม่อีกเยอะอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีต้นจิ๋วนี้เป็นต้นที่สี่นะคะ นี่นะคะ ต้นจิ๋วเป็นต้นที่สี่ เขี้ยวอีกสอง ต้นแม่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้มันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าที่แรกเหมือนกับมันมีเพี้ยเกาะตรงนี้ก็เลยรื้อล้างดินเลยนะคะ เปลี่ยนวัสดุปลูกให้มันเลยค่ะ ว่าถ้า ตัวนี้กะว่าจะขายเนาะ ก็เลยจะรื้อเปลี่ยนดิน หัวจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ชิ้นผ่าแล้วก็จะหัวเนี่ยมันขึ้น มันลงหัวไวมากเลยค่ะ เหมือนกับพวกนี้เหมือนกัน ทยอยรื้อดู มันมีหัวหมดเลยนะคะ ขนาดเป็นต้นลูกที่มาจากชิ้นผ่านะ เนี่ย มีหัวแล้วนะคะ เนี่ย ต้นลูก อาจจะเป็นเพราะช่วงหนึ่งที่มันทิ้งใบ เราก็ปล่อยให้มันทิ้งใบเลยนะคะ เชื่อว่าเออมันคงไม่ตายหรอก มันมีชิ้นหัวมันใหญ่อยู่เนาะ เออ นี่สวยมาก สามกระถาง วันนี้หนุมานจองถนน โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาไปลงกระถางก่อนนะ ถ้าใครอยากได้ก็แวะมาดูที่วิมานไม้บึงกาฬนะจ๊ะ ช่วงนี้ บางต้นอาจจะไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ไม่ได้ส่งทางขนส่งนะ เน้นรับเองนะคะ เพื่อความสวยงามของต้นบอนสี โอเคจ้า แล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย